โอเคเราก็อยู่กับน้องปายเน็ตไอดอลนั่นเองแล้วก็เพื่อนน้องปายเดี๋ยววันนี้เราก็จะพาน้องปายมาเดินเล่นที่นี่แล้วก็อาจจะมีของเซอร์ไพรส์น้องปายด้วยเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อทองให้น้องกันเราต้องทำแบบคลิปดีมเลยไป ก๊อปปี้ต้องก๊อปปี้หน่อยก็คือไม่รู้ร้านทองอยู่ตรงไหนก็คือไม่เคยมานะตอนที่ดีมถ่ายคลิปมิวไม่ได้มามิวก็เลยไม่รู้
ท็อปลาล่ายินดีให้บริการครับผม
พอดีอยากได้ทอง
อยากได้ทอง
ใช่
จะเอาทองประเภทไหนครับ มีหลายขนาดครับ
อยากได้แบบทุกขนาดเลยครับพอดีผมรวยอะครับ พร้อมยังพร้อมอยากได้ทองยัง หอมแก้มก่อนขอหอมแก้มก่อน สวัสดีทุกคนอยู่กับช่องมาลา
Bring that ass back like a boom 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 boom.
มิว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  วันนี้เราจะมาพบกับรายการใหม่ของช่องมิวเองรายการอะไรนะคิดก่อนขอคิดชื่อก่อนนะ What? เอาเป็นช่วงเกาะดังดีกว่ามาลามิ้วเกาะดังแล้วเราจะไปเกาะดังแบบดีมเมอร์กันนะทุกคน แต่วันนี้ดีมเมอร์ไม่ได้มานะทุกคนเศร้าเศร้ามากเป็นคลิปที่เศร้าสุดๆแต่เราก็ผิดเองนะก็แบบไม่อยากจะพูดอะไรเยอะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมากินข้าวก่อนแล้วเราก็ก่อนที่จะไปหาแบบพวกเน็ตไอดอลเกาะดังเราก็จะ ไปบริจาคตุ๊กตาก่อนตุ๊กตานั้นก็คือตุ๊กตาที่ดีมให้เมื่อครบรอบสามปีที่ทำคลิปขึ้นมาโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่ที่เราจะมาบริจาคกันแล้วก็จะมีตุ๊กตานี่ ที่ดีมให้เมื่อวันปีใหม่แล้วก็อันนี้ให้เมื่อ ตั้งแต่คบกันแรกๆเลยถุงนี้ดีมให้หมดเลยทุกตัว อันนี้ของใครไม่รู้เขาฝากบริจาคก็เลยเอามาด้วย โอเคเดี๋ยวเรายกเข้าไปข้างในดีกว่า พี่แม็กให้มิวยกคนเดียวไม่ได้นะ เฮ้ยมีเสียงพี่แม็กด้วย เนี่ย ยกไป ไม่พี่แม็กเดี๋ยวหล่น เดี๋ยวเรากินข้าวกัน เดี๋ยวรอพี่แป๊บนึง อันนี้มันทำคลิป จะหลุดขำอ่ะ ตอนนี้รอน้องๆกินข้าวกันก่อนเราก็ต้องรอ วันนี้ เด็กที่นี้น้อยมากครับ เอาไหมอ่ะ อะ
นี่นี่ห้องคนนี้
คือวันนี้เด็กเด็กเด็กๆมาน้อยมากเพราะเด็กอยู่ตู่จีนก็เลยมาน้อยแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวให้พวกพี่ๆเขาไปให้น้องทีหลังเนาะ โอเคงั้นเราก็ไปหาเน็ตไอดอลกันเลยดีกว่าเราน้องมาแค่นี้เราก็ไม่สามารถแจกเยอะได้ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงห้างห้างหนึ่งแล้วถ้าเกิดเราอยากแบบเกาะดังแบบดรีมเมอร์ใช่ไหมเราต้องมาห้างนี้เลยห้างแบบที่ต้องมาเพราะดรีมชอบมามากดู นั่นก็คือ คือขอโทษที่เขาไม่ใช่คือโรบินสันนั่นเองเราก็ต้องมาหาน้องเนาะ เราก็ต้องมาหาเด็กคนหนึ่งที่ดรีมชอบมาหามากนั่นก็คือ โอเคเราก็อยู่กับน้องปายเน็ตไอดอลนั่นเองแล้วก็เพื่อนน้องปายโอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะพาน้องปายมาเดินเล่นที่นี่แล้วก็อาจจะมีของเซอร์ไพรส์น้องปายด้วยแต่น้องปายไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่น้องปายก็ใกล้จะรู้แล้วแหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาพาน้องไปหาอะไรกินก่อนเลยดีกว่าเราจะทำแบบดรีมเมอร์เป๊ะเป๊ะ ไป let's go ไปเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้แยกออกมาจากน้องปายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อทองให้น้องกันเราต้องทำแบบคลิปดีมเลยไป ก๊อปปี้ต้องก๊อปปี้หน่อยก็คือไม่รู้ร้านทองอยู่ตรงไหนก็คือไม่เคยมานะตอนที่ดีมถ่ายคลิปมิวไม่ได้มามิวก็เลยไม่รู้ โอเคทุกคนเราก็ถึงที่จะซื้อทองแล้วนะทุกคน เราจะถึงที่ซื้อทองแล้วทุกคนเดี๋ยวเราตามมา
เดี๋ยวเราตามมา
ตามตาม
ตามเรามา
ตามอย่าตามเรา ตามมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราถามพี่มานานพี่คะพี่ สอบถามหน่อยค่ะ
สวัสดีครับอ่าท็อปลาล่ายินดีให้บริการครับผม
พอดีอยากได้ทอง
อยากได้ทอง
ใช่
จะเอาทองประเภทไหนครับ มีหลายขนาดครับ
อยากได้แบบทุกขนาดเลยครับพอดีผมรวยอะครับ
ทุกขนาดเลยใช่ไหมครับ คือทางเราเนี่ยอยากจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ทองที่มีน้ำหนักกว่า สิบห้า กิโลกรัมนะครับคุณลูกค้า ก็คือทองรุ่นนี้เลยครับผมภูเขาทองครับ
โอ้โห มันใหญ่มากมันเป็นภูเขาทอง
แต่ถ้าลูกค้าไม่พอใจเนี่ยครับนี่ครับยังมีเอ่อไหนวะหาไม่เจอนี่ครับยังมีหยดทองอีกครับ
ไหนครับไหน โอ้โหเอาสองอันนี้เลยค่ะ
คือ เอาสองนี้เลยใช่ไหมครับ
สองอันนี้เลย
คือลูกค้านี่จะเอาไปทำอะไรครับ
จะเอาไปให้สาว
ให้สาว
ใช่
ด้วยทอง
ซื้อทองจะซื้อทองให้สาว
อันนี้คือทองห้อยคอหรือเปล่า คุณลูกค้าจะเอาสองอันเลยใช่ไหมครับ
สองอันเลยค่ะ
อ่านี่ครับคุณลูกค้าราคาก็ไม่แพงมากเดี๋ยวลูกค้าไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ
ไป ได้ค่ะไป
ขอบคุณครับ
แต่กล้องไปแต่ตั้งทุกคนเราก็ได้ทองมาแล้ว ได้ทั้งใหญ่ทั้งเล็กนี่ใหญ่พอไหมภูเขาทองใหญ่มากโอเคเดี๋ยวเราไปคิดตังค์กันเลย โอเคทุกคนเราก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วทุกคนทองที่นี่ถูกมากสี่สิบสองบาทเองอะทุกคนมาซื้อได้เลยนะทองที่เนี่ยถูกมากโอเคเดี๋ยวเราเดินไปหาน้องปายที่เซเว่นเส้นกันเลยน้องอยู่ที่เซเว่นเส้นไป let's go เดิน เราก็ให้น้องปายสั่งมาแล้วก็นี่ น้องปายกินไปแล้วน้องปายกินไม่รอเลย ให้น้องกินก่อนเดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
ไม่บอกความลับ
ความลับด้วย
กินก่อนกินให้เสร็จก่อนเราจะรอมาเดี๋ยวพี่ป้อน เราต้องทำเหมือนดีมเลย ป้อนป้อนอ่ะ เออนี่ป้อน ไม่เคยเอกกับผู้หญิงเลยนะทุกคนพร้อมยังพร้อมอยากได้ทองยัง
อยากได้ทอง
หอมแก้มก่อนขอหอมแก้มก่อน เดี๋ยวเราจะเอาทองให้น้องปายเลยพร้อมพร้อมนะปิดตา ปิดตาไว้ อยากได้ขนาดไหนจะเป็นเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ดี เอา
ขอเส้นขอเส้นใหญ่ขอเส้นใหญ่
เอาใหญ่ๆเลยใช่ไหม ใหญ่ๆเลยนะ เปิดตาได้เลย ภูเขาทองใหญ่พอไหม หรือจะเอาแบบเล็กๆเล็กๆก็มี นี่เลยหยดทอง
เนี่ยกลับบ้านไปทอดไข่
นี่ไป กับกินกับไข่ดาวอร่อยมากตื่นเต้น
โหชิ้นใหญ่อย่างเลยอ่ะ
แน่นอนซื้อมาถูกมากทองร้านนี้ สี่สิบสองบาท
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นน้องปายดีใจมากให้ทองบอกแล้วจะไม่น้อยหน้าดีเมอร์เด็ดขาด หัวเย็น เราทำอะไรต่อปะทำอะไรต่อปะ
แต่ทอดไข่ให้กิน
ดีจะได้กินไข่ ภูเขาทองใหญ่ไหมล่ะเส้นใหญ่เลย
อันนี้อ่ะ
หยดทอง แถมถุงให้ด้วย
น้ำปลาร้า เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
น้ำปลาแล้ว
โอเคทุกคนเราก็ให้ทองน้องเรียบร้อยแล้วดีใจไหมพี่ให้ทองทั้งสองอย่างเลยนะ ใหญ่พอไหมทอง
ของพี่แพงมาก
โอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้กด
ไลค์
กด subscribe กด
แชร์
กดกระดิ่งให้ด้วยนะกิ้ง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 เพื่อเป็นกำลังใจให้มิวทำคลิปต่อโอเค
จุ๊บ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  มากินกล่องนี้ มาดิกิน
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองมะลงกิ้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 ง บ๊ายบาย โอเคเราก็มาเดินหาทองนานแล้วพี่แม็กก็คือหาทองไม่เจอเลยเดินมานานแล้วเนี่ยพี่แม็กเจอบ้างไหม
ไม่มีเลย
แล้วมันคิดพี่คิดว่ามันจะมีไหม
เดี๋ยวนี้มันมันไม่มีหรอก
แต่มีว่ามีเดี๋ยวถามพนักงานไปเดินมาเดินมา ถามพนักงาน สอบถามไหมค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณลูกค้าต้องการหาสินค้าอะไรครับผม
อยากซื้อทองค่ะซื้อทองใช่
ซื้อทอง อ๋อทางร้านเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ทองหลายขนาดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่เลยครับ ภูเขาทอง ใหญ่พอไหมครับคุณลูกค้า คือทางร้านท็อปลอล่าเราเนี่ยคือทางร้านท็อปลอล่าเราเนี่ย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ หนูหนูอย่าหลุดข่าวไว้มันจะไม่ถูก เอาเอาช็อตเมื่อกี้ไปอย่าเดินมา